สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวเขื่อนลำปาว เราจะมาหาอะไรอร่อยๆกินที่เขื่อนลำปาวนะคะ เราจะมาคาเฟ่นะคะ แล้วอันนั้นมันคืออะไรวะน่ะยาวๆนะ โอ้ยลานกลางเต็นท์บนนี่หรืออีหยัง เราจะมาตามหา น้ำดำคาเฟ่นะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามาถูกทางหรือเปล่า มีห้องน้ำบริการด้วย แม่ว่ามันไม่ได้มาทางนี้หรอกอุ๊ยดีจังเลยมีห้องน้ำบริการด้วยอ่ะ อันนี้คือเส้นที่อยู่ใกล้ๆสะพาน แถวนี้มันเป็นแพ มันเป็นแพนะ แต่มันไม่ใช่คาเฟ่ที่เราจะมาเด้อ คาเฟ่ที่เราจะมามันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวต้อง search ก่อน อันนี้เป็นแพนะคะทุกคน เขาก็สิพาเขาออกไปกลางน้ำ โอ้เต็มไปหมดเลยเนาะ แต่ก่อนไม่มีขนาดนี้นะ และแถวนี้ก็เป็นดงไดโนเสาร์อีกแล้ว อยู่อำเภอสหัสขันธ์นะคะ สะพานเทพสุดา ป๊าดยาวค่ะ วิวสวยมาก อันนี้ก็คืออนุสาวรีย์ของอะไรนะพ่อ ของเจ้าเมืองกาฬสินธุ์นะแม่ เท้า ไม่ใช่ไปโน่นหรอ โอ้ มันจะมาทางบ้านท่าเรือภูสิงห์นะทุกคน
ขับต่อไปอีก800 เมตร
ตรงนี้แหละเราเคยมาเอาปลาส้ม ผ่านสวนยางนี่แหละ คือถ้ามาจากทางอำเภอสหัสขันธ์ก่อนถึงสะพานมันจะมีทางให้เลี้ยวขวา เด้อจังสิแมน ตรงนี้แหละที่เขาขายปลาส้ม นี่ร้านนี้นะทุกคน ถ้าจะมาร้านนี้เด้อ หม้องที่เพิ่นขายแบบราคาส่ง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้ว จอดรถได้ตรงไหน เข้าไปนี่เหรอ ยังไงเขาให้เข้าตรงนี้นะพ่อ มาถึงแล้วจ้าน้ำดำคาเฟ่แต่ว่า
ก็ว่าจั่งใดล่ะ คือบ่เป็นคือคิดปานใดวะ
มันบ่คือคิดปานใดแหมค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยว่า ย้านบ่ลงอยู่ หรือยังไง ป่ะเดี๋ยวลงไปดู ข้างล่างกันดีกว่า เฮ้ยทางเดินก็จะเอียงเอียง ดึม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  ดีนะไม่ไกลมาก อุ๊ยบรรยากาศดีอยู่ค่ะทุกคน